ศิริกัญญา เมินคนมองจุกจิกแนะสนข.ต้องลงรายละเอียดแลนด์บริดจ์ก่อนของงบ ไหมศิริกัญญา เผยสนข.ตอบเรื่องแลนด์บริดจ์มาแล้ว เมินคนว่าจุกจิกไร้วิสัยทัศน์ยืนยัน ต้องมีรายงานศึกษาจากฝั่งเราเองไม่ใช่ปล่อยให้นักลงทุนศึกษาฝั่งเดียวแนะศึกษาลงรายละเอียดโครงการให้เรียบร้อยก่อนของงบปีต่อไป วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวศิริกัญญาตันสกุล สสบัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลโพสต์ข้อความผ่าน X เรื่อง เจ็ด คำถามที่ยังรอสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่ง และจราจร หรือสนข.มาตอบแม้จะไม่ได้เป็นกมธ.แลนด์บริดจ์โดยระบุว่าสนข.มาตอบเรื่องแลนด์บริดจ์แล้ว ในห้องกมธ.งบ หกสิบเจ็ด ปีงบ หกสิบเจ็ด นี้สนข.ของงบค่าจ้างจัดทำรายงานศึกษาความเหมาะสมออกแบบเบื้องต้น และผลกระทบสิ่งแวดล้อมโครงการแลนด์บริดจ์งวดสุดท้าย เจ็ดจุดหก ล้านบาท จากมูลค่าโครงการทั้งสิ้น หกสิบแปด ล้านบาท ซึ่งก็คือรายงานสนข.ที่เราเรียกติดปากกันและของงบจัดทำเอกสารเชิญชวนนักลงทุนอีก สี่สิบห้า ล้านบาท ใครจะหาว่าดิฉันจุกจิกไร้วิสัยทัศน์อย่างไรก็ได้ แต่ดิฉันยืนยันว่าเราควรมีรายงานการศึกษาจากฝั่งเราเองโดยละเอียด ไม่ใช่ปล่อยให้นักลงทุนศึกษาฝั่งเดียวอย่าลืมว่านี่ไม่ใช่โครงการให้สัมปทานที่ดิน ที่ให้ไปแล้วเขาจะมาทำอะไรก็ได้แต่นี่คือโครงการ พี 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 ซึ่งรัฐบาลและคนไทยมีส่วนเป็นเจ้าของร่วมและแบ่งปันรายได้แม้ในรายละเอียดต้องมีการเจรจาต่อรองแต่เราเองต้องมีภาพในหัวที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าจะให้เขามาทำอะไรมาสร้างอะไรเพื่อกำหนดสเปคให้เขามาลงทุน ดังนั้นสนข.ควรศึกษาลงรายละเอียดต่างๆของโครงการให้เรียบร้อยก่อนจะของงบประมาณถัดไปสำหรับการจัดทำเอกสารเชิญชวนนักลงทุนมูลค่า สี่สิบห้า ล้านบาทสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงเป็นที่มาให้ได้สอบถามลงรายละเอียดในประเด็นต่างๆ